จากที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรเลย เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างยากมากกับการที่จะแบบเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณพ่อเพิ่งเสียไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติก็ไม่ได้เป็นคนแข็งแรงอะไรมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนถูกบังคับไปในตัวว่าเราต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะแบบดูแลแม่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีงานละครที่ช่วยชีวิต แล้วก็มีงานเพลง GMM Grammy ที่แบบว่าคอยช่วยเหลือผลักดัน นี่แหละ
อ่ะเธอตอนนี้เห็นว่าถ่ายละครอยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะ เรื่องอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็มีรอออนเป็นลายฮักบ้านเชียงค่ะ แล้วก็กำลังถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่ทางช่องวัน31
โอ้ยละครแบบว่ารัวๆเลยเนาะ
ค่ะ
อืมอัน
มูเตรู
อืมจริงปะ
จริง
เห็นว่าถ่ายละครรับละครจนแบบไม่มีเวลาทำเพลงเลย
ใช่ค่ะ ก็ปีที่แล้วถ่ายพร้อมกัน2เรื่อง ก็เลยไม่ได้ทำเพลง แต่ว่าปีนี้ก็กลับมาทำเพลงแล้วค่ะ
เอออุ้ยเราไอ้นี่
อะไรนะ
เราไอ้นี่เขา
<laughs> ติดเขาไหม
เออไม่เป็นไรนางตัดเออ
ไม่เป็นไรเชิดดอก
เออ เพลงที่ทำคือเพลงอะไรที่ทำที่จะ
เพลงใหม่ล่าสุดนะคะ
อืม
ชื่อเพลงต้องมนตราค่ะ
เออ
ใช่ เพลงนี้คือสำหรับตัวแป้งเรื่องคือภูมิใจนำเสนอมาก
เพราะว่า
เป็นเพลงที่ภาษาสละสลวย
อ่า
คือรู้สึกว่าเป็นเพลงที่เราใช้ความสามารถเยอะที่สุดแล้วในการทำเพลงมาค่ะ
อืมอันนี้คือแต่งเองทำเองทุกอย่างเลย
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
เออ
ก็มีพี่ทีมเพลงทำให้นะคะ ผู้แต่งเพลงก็คือเป็นน้องหนามเตยค่ะใช่
เออ อ่า
แล้วก็ได้ผู้ทำดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานก็คือพี่ปาล์ม
อืม
ค่ะ
เพลงนี้จะปล่อยเมื่อไหร่อะไรยังไง
เร็วๆนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่าย MV วันที่ 24 กันยายนนี้แล้วค่ะ
โอ้ MV จะเป็น feel ไหนล่ะ
ก็ spoil เดี๋ยวไม่มีคนดูสิ <laughs> ก็เป็นคือจากที่วาง reference ไว้ก็คืออยากให้เป็นเกี่ยวกับ
เออ
สวนดอกไม้ เพราะว่าในเนื้อเพลงเนี่ยเราเป็น
อืม
spoil เนื้อเพลงเลยเนาะเป็นเหมือนหิ่งห้อยตัวน้อยตัวหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งจนเรามาพบชายคนหนึ่งเราก็อยากให้เขาเนี่ย อะไรเรียกว่านะสะดุดรักเราตกหลุมรักเรา
อ๋อ
<laughs> ใช่สะดุดรักชื่อโบราณมาก
เออ เออสนุกรักเรา
ใช่ค่ะใช่
อืมไม่ได้เออไม่ได้ทำมา เพลงมานานมากคิดถึงไหม
คิดถึงมากค่ะ แต่ว่าด้วยในเวลานั้นเราก็ต้อง
อืม
โฟกัสเป็นอย่างๆก่อน เพราะว่าตอนนั้นก็ถือว่ารับบทหนัก เพราะว่าละคร2เรื่อง แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ย ชะตาหงส์เนี่ยก็คือเป็นการแบบรวม พี่ๆนักแสดงที่มากความสามารถเป็นรุ่นใหญ่มาก
อืม
เราก็เลยต้องทำการบ้านหนักกว่าเดิม ก็เลยพักงานร้องเพลงไปก่อนแป๊บหนึ่งค่ะใช่
อืม อืม เรื่องงานแสดงกับงานร้องเพลงเรารู้สึกว่าเราชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบทั้งสองอย่างเลยค่ะ เพราะว่างานแสดงที่แป้งร่ำได้แสดงคือเราได้ร้องเพลงด้วย
อ่า
ใช่ เป็นการเหมือนกับเราได้ไปแสดงความสามารถ ในการร้องเพลงในละครด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
คิดว่างานในวงการบันเทิงเราเหลืออะไรอีกไหมที่อยากจะทำเพราะว่านักแสดงก็เป็นแล้วศิลปินก็เป็นละ
พิธีกรไหม
เออเหรอ
แต่ว่าอยากเป็นพิธีกรที่ตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ไม่ได้อยากเป็นแบบทางการอะไรอย่างเงี้ย ใช่
แสดงว่าเราเป็นคนพูดเก่ง
ก็เป็นคนพูดมากเหมือนกัน
เออ
ใช่ค่ะ
skill นี้ได้มาจากยังไงอ่ะ
skill เนี้ยเหรอคะ มาจากนิสัยส่วนตัว
เออ
ใช่
ไม่แล้วเพลงเนี้ยคือกว่ามันจะออกมาเป็นเพลงนี้ได้กระบวนการมันนานไหมอะแป้งร่ำ
นานค่ะ เพราะว่าด้วยการที่ เราไม่ได้ร้องเพลงนานมาก
อืม
กว่าเราจะมาฟื้นฟูก็คือแป้งร่ำก็คือต้องออกกำลังกายเยอะมากค่ะเพื่อที่จะแบบให้ร้องมันเข้าที่เข้าทางมากที่สุด
เออ อืม
ใช่ ก็เลยแบบว่าฟิตทุกวันออกกำลังกายทุกวันค่ะ ใช่
อืมอืมให้ฝากเพลงนี้แบบแกล้งๆหน่อย
แกล้งๆร้องเลยไหม
ร้องได้เลยเหรอ
ร้องเลย spoil ไปเลย
อืม
ระดับนี้แล้ว
เพราะว่ามันเร็วๆนี้แล้วใช่ไหม่
ใช
อ่ะงั้น spoil เลย
เดี๋ยวลองสักหนึ่งแมตช์เดี๋ยวขอเลือกท่อนที่ดีที่สุดก่อน
เออ
ที่แรกค่ะ ที่แรกและที่เดียว <laughs> หรือเปล่าไม่ใช่ล้อเล่น โอเคหนึ่งสองสาม ถ้าหากมีมนต์จะเสกดลดังใจ จะเสกให้ใครก็หลงเสน่หา วินาทีที่ได้พบเจอ เป็นต้องหลงมนตรา สะกดใจให้มองแต่ฉันไม่มองใคร
ว้า
ค่ะ
วเลิศมากสะกดได้แน่นอน
ได้ปะเออสะกดจิต
โอ้ได้ สะกดได้คำว่ารักเราไงเออได้เสียงหวานขนาดนี้
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ เพลงนี้ก็คือเป็นเพลงที่ลูกทุ่งจ๋าเลย แต่ว่าก็ยังคงมีความเป็นฟิวชั่นอยู่ เพราะว่าแป้งร่ำจะไม่ได้แบบเป็นลูกทุ่งแบบเขาเรียกว่าเป็นลูกทุ่งสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นวัยรุ่นก็ฟังได้ ผู้ใหญ่ก็ฟังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
จะปล่อยเร็วๆนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ฝากแฟนๆติดตามหน่อย
ฝากชื่อเพลงนะคะ เพลงต้องมนตรานะคะ เร็วๆนี้นะคะ ทาง YouTube Grammy Gold Official นะคะ แล้วก็ฝากFacebook นะคะ แป้งร่ำศิวนารี Grammy Gold นะคะ แล้วก็ Instagram แป้งร่ำศิวนารีเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
เพลงเราก็เป็น feel มูมูเนาะเข้ากับตัวเราเลย
ใช่
อืม
เป็น feel แบบมูมาก คือสีก็มู เพราะว่าเพลงเนี้ยแป้งร่ำเก่าว่าตอนแรกอะพี่เขาส่งชุดสีชุดมา เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้มีเป็นสีชมพูคือวันเกิดของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงใน MV ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเปลี่ยนชุดเป็นตอนแรกเป็นอีกสีนึงจากแล้วก็เป็นอีกสีชมพูเลยใช่
อืม เราเชื่อเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
เชื่อมากค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าได้ดีเพราะว่ามู <laughs> ใช่
เออ
กว่าจะไปถึงตรงนี้ก็คือรอคิวจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นานมากค่ะ
อืมปีนี้เรียกว่าเราไปมูแล้วเรารู้สึกว่าเราได้รับ อะไรกลับมาแล้วบ้างภายในปีนี้ที่เราเคยขอ
ก็ได้รับเยอะนะคะ เพราะว่าจากที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรเลย เรากำลังแบบ มันกำลังอยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่อของการที่เราจะกลายมาเป็นหัวหน้าครอบครัว เพราะว่าคุณพ่อเพิ่งเสียไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างยากมากกับการที่จะแบบเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติก็ไม่ได้เป็นคนแข็งแรงอะไรมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนถูกบังคับไปในตัวว่าเราต้องเข้มแข็งเพื่อที่จะแบบดูแลแม่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีงานละครที่ช่วยชีวิต แล้วก็มีงานจากงานเพลง GMM Grammy ที่แบบว่าคอยช่วยเหลือผลักดันแป้งร่ำค่ะ
ตอนนี้การเป็นหัวหน้าครอบครัวมันโฟลว์หรือยัง
ถามว่าโฟลว์ไหมมันก็อาจจะมีติดติดขัดขัดๆบ้าง แต่ว่าเราก็พยายามหาอะไรทำตลอดเวลาค่ะ เป็นคนที่แบบว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบเอาลงโซเชียลแต่ว่าเราอาจจะมี IG แบบ IG ที่เอาไว้ขายของของเราอย่างชุดเนี่ยค่ะ ก็คือแป้งร่ำกำลังเปิดเป็นคล้ายๆกับ การให้เช่าชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่สามารถไปติดตามได้นะคะ ชื่อวานิตา Official 1ค่ะ
เรียกว่าดาราศิลปินต้องมีหลายอาชีพเธอ
ใช่ค่ะก็คือตอนนี้แป้งร่ำก็ทำเทียนหอมด้วยแต่ว่าเทียนหอมเนี่ยแป้งร่ำยังไม่ได้แบบเปิดเป็นทางการแต่ว่าเราจะมีกลุ่มที่แบบว่าเขาเคยซื้อขายเราประจำอยู่แล้วซึ่งก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่แบบว่าเป็น FC อะไรน่ารักน่ารักที่แบบอยากซื้อเทียนหอมไว้อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคอยช่วยช่วยซื้อตลอดเลยใช่
ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพยายามทำทุกอย่างนี้ก็เพื่อที่เราจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเราดูแลครอบครัว
ใช่ค่ะใช่ๆเพราะว่า ไม่มีคุณพ่อแล้วแล้วน้องก็เรียนคุณแม่ก็เริ่มมีอายุแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเหมือนเราต้องโตเป็นผู้ใหญ่โดยแบบ โดยไฟต์บังคับเลยใช่
เราวางแผนชีวิตเราไว้ว่ายังไงบ้าง
วางแผนชีวิตจริงๆแล้ว แค่ใช้ชีวิตวันนี้กับพรุ่งนี้ให้มีความสุขก็ดีใจแล้วค่ะ
เออแค่นั้นเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าการในสมัยเนี้ยมันแบบเศรษฐกิจก็ไม่ดีงานอะไรหลายๆอย่างก็น้อยลงซึ่งแป้งร่ำรู้สึกว่าการที่เราแบบพอใจในตัวเองในวันนี้ที่เราได้ทำมีงานละครมีงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งในชีวิตแล้วเพราะว่างานสมัยนี้ก็หายากมากใช่ค่ะเราก็ดีกว่าแบบก็ดีกว่าเราตกงาน ไม่ว่างานไหนจะได้มากได้น้อยแป้งร่ำรู้สึกว่ามันก็ทำให้วันนั้นเราได้รายได้สมมุติว่าการเช่าชุดของแป้งร่ำชุดนั้นน่ะอาจจะได้แค่300-400แต่ว่ามันก็เป็นเงินที่ทำให้เราสามารถเลี้ยงครอบครัวได้เป็นอาหารมื้อนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแค่เนี้ยเราก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้เป็นคือเป็นปกติแล้วอะเป็นคนชอบกินแต่ส้มตำไงมันก็เลยประหยัด <laughs> ใช่เพราะว่าปกติเป็นคนกินแต่ส้มตำมันก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เราตื่นมาเรากินส้มตำมื้อหนึ่งก็แค่ไม่กี่บาทมันก็อร่อยได้
เออเนาะ อืม
คืออันนี้ไม่ได้ว่าหมายถึงว่าไม่ได้ว่าคนที่แบบกินแพงนะคะแต่ว่าหมายถึงว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลเพราะว่าเราอะเป็นปวดหัวบ่อยพอปวดหัวบ่อยเนี่ยมันจะต้องกินของแซ่บเพื่อให้มันหายจากอาการปวดหัว
ร่างกายมัน อยากเติมโซเดียมหรือเปล่าเธอ
ใช่ร่างกายมันต้องการโซเดียมใช่ค่ะ
<laughs> เออ
ใช
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องเห็นเราเป็นคนเข้าวัดทำบุญสายมู
่ ค่ะ
เออวงการพระสงฆ์ในตอนนี้สำหรับเราเราคิดเห็นยังไง
จริงๆสำหรับแป้งร่ำถ้าให้พูดตรงๆแบบไม่โลกสวยก็คือว่า แป้งร่ำก็ไม่ได้แบบไม่ได้คือไม่ได้เสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะก็คือทุกวันนี้ก็ยังสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเหมือนเดิมแต่ว่าการที่เราจะทำบุญเนี่ย
อืม
เรารู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นการทำด้วยใจแต่ว่าสมัยเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยแป้งร่ำก็เลยคิดว่าถ้าเราจะทำเราก็เลือกดูหน่อยแค่นั้นเองค่ะแต่ส่วนใหญ่แป้งร่ำจะเลือกทำบุญแบบวัดที่แบบว่าเขาแบบกันดารแล้วก็ขาดแคลนมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบอาจจะเข้าถึงยากอะไรเงี้ยใช่เป็นแบบอยู่ในป่าอยู่ในดงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะมีเกจิอาจารย์ที่เขาแบบป่วยชราอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดว่าไปหาทำกับแบบนั้นใช
อืม อืม อืมเหมือนวัดป่า อืม อืม อืม่บางคนบอกว่าถ้าเราไม่ทำบุญให้หันมาปฏิบัติมันก็ทำให้เราแบบว่า เหมือนได้ทำบุญเหมือนได้บุญกับตัวเองด้วยนั่งส่มาธิวิปัสสนาอะไรอย่างนี้
ใช ใช่ค่ะหรือไม่ก็ทำทานก็ได้เพราะว่าทุกวันนี้ก็ทำบุญกับหมาแมวเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่คือแป้งร่ำจะมีคือปกติอาจจะมีถุงอาหารเป็นอาหารเม็ดอะอยู่บนรถ
อืม
สมมุติว่าเรา ขับรถไปกลางทางเพราะแป้งร่ำขับรถถ่ายละครต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อืม
แล้วมันจะเจอหมาข้างทางเงี้ย เราก็ต้องเล็งดูก่อนว่าหมาตัวนั้นน่ะ <laughs> จะกัดหรือเปล่า
อืม
ก็คือมีความสะกิดนิดหน่อยแต่ถ้าสมมติว่าดูน้องใจดีก็จะเอาอาหารไปเทใส่ถุงให้น้อง อันนั้นก็คือเป็นการทำบุญเหมือนกันใช่ค่ะใช่
อืม อืมสุดท้ายนี้อยากให้ฝากบางคนอาจจะแบบว่าคิดว่าบางคนอาจจะมองที่ตัวพระไม่ได้มองที่ตัวศาสนาเราอยากจะพูดอะไรถึงตรงนี้ไหม
ค่ะ ยังไงนะคะ
หมายถึงว่าบางคนอาจจะเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพราะว่าเขามองที่ตัวพระตัวบุคคลไงเราอยากจะบอกอะไรกับตรงนี้ให้ตอนนี้
อ๋อ ค่ะ ก็อยากจะให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อย่าไม่ต้องเสื่อมศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพราะว่าตอนนี้ศาสนาก็ยังคงมีอยู่พวกเรายังดำรงชีวิตโดยการที่แบบยึดถือเรื่องเวรกรรมเรื่องการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วซึ่งป้าล่ำก็มองว่าแบบนี้เราก็ถูกสอนมาจากศาสนาพุทธศาสนาของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า เราก็แค่เลือกที่จะแบบดูหน่อยว่าโอเค
อืม
อันนี้คือทำได้นะ อันนี้คือปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ ยังไงก็จะ ศรัทธาในพระพุทธศาสนาต่อไป เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาไม่ดีคือเป็นที่ตัวบุคคลไม่ใช่ทั้งหมด
อืม เออ
มันอาจจะมีอีกด้านหนึ่งที่เราแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งป้าลามองว่าถ้าเราเสื่อมในพระพุทธศาสนาทั้งหมด พระอีกหลายๆท่านที่ท่านปฏิบัติจริงๆแล้วก็ที่ท่านขาดแคลนด้วยอย่างเงี้ยท่านก็จะแบบเสีย
อืม อืม อืม
โอกาสในการได้รับเงินบริจาคแล้วก็
อืม
อาจจะเสียรายได้ในการที่แบบเงินที่จะต้องไปช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งแม่ก็แค่รู้สึกว่าให้เลือกเป็นรายบุคคลไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกใจในการ ทำบุญกับวัดเราไปทำบุญกับโรงเรียนกับโรงพยาบาลกับอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะก็คือถ้าไม่สะดวกใจในการทำบุญกับวัดก็ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่กับน้องหมาน้องแมวหรือไม่ก็เด็กผู้ด้อยโอกาสหรือผู้ป่วย นอนพักติดเตียงคนชราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่